โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมในเกม LINE Rangers นะครับมาวันนี้ก็ ยังคลิปรีวิวก็เลื่อนไปก่อนนะครับก็วันนี้ มีคนส่งไอดีมาให้อีกเลยนะครับทางไอดีทางบ้านก็คือคุณธนวินนะครับรอบนี้นะครับผม คุณธนวินบอกว่าอยากได้เจมมืดกับอะไรนะแป๊บนึงนะผมอ่านเช็คก่อนนะ <laughs> แป๊บนึงนะ อยากได้อะไรนะ แป๊บนึงนะ อยากได้อะไรนะเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะผมลืมอ่ะ ขอเจมมืดกับโคนี่พนันนะครับนี่ไงครับโอเคแบบ เจมมืดกับโคนี่พนันโอ้โหยากไปไหมโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะครับผม โอเคสำหรับใครที่อยากส่ง ID มาให้ผมเปิดนะครับผมก็ส่งมาทางที่เพจ Facebook ผมได้นะครับผมโอเคครับ โอเค มาโอเคผมต้องทำยังไงต้องเปิดใช่ไหม อันนี้มีชินมีมูนลี่ มีโยมิว่ะ โคนี่พนันเจมมืดก็น่าสนใจอยู่นะ โอเค สุ่ม3รอบนะครับผม สุ่ม3รอบคนนี้พนันชีพกับเจมมืดผมว่าก็ยากอยู่นะ โอเคผมจะพยายามเปิดให้นะครับผมโอเค รอบที่1นะครับโอเคมา ตื่นเต้นอีกแล้วไม่ใช่ไอ้นี่ตัวเองไม่ตื่นเต้นจริงๆเลย โอเคครับมัน ถ้าเทียบในที่ตัวที่อยากได้ก็มีประมาณแบบมูนเยลลี่ คนนี้พนันชีพเจมมืดพวกอะไรเงี้ยตัวท็อปในแสงในธาตุมืดเนาะก็เป็นตัวประเภทนี้แหละคนทุกคนก็อยากได้อยู่แล้วเนาะ อุ้ยได้แล้วครับโอ้ ได้แล้วเว้ย โอเค โอ้ได้ธาตุมืด2ตัวครับโอ้ได้เจมมืดแล้วผมว่าน่าจะคุ้มแล้วนะไอดีนี้ โอ้โห คุ้มแล้วคุ้มแล้วบอกเลย คุ้ม <laughs> โอเคมันโลที่2นะครับผมโอเคมันรอบที่2นะเดี๋ยว ไม่มีใครจับอันนี้เลยผมขอเปิดเลยนะอันนั้นนะโอเคมา โคนี่พนันชิปตัวต่อไปใช่ไหม ขอหวังว่าจะมานะครับเจมืดมานะผมว่าน่าจะ เจ้าของอันนี้น่าจะพอใจอยู่นะครับเพราะว่าแบบเจมืดไม่ใช่จะออกง่ายๆนะเพราะผมเปิดไม่เคยได้เลย ผมก็เปิดไม่เคยได้เหมือนกันนะมันไม่น่าจะออกง่ายนะ โยมิ ออกอีกแล้ว เอ้ยธาตุมืดออกบ่อยอะเนี่ยผมสุ่มให้เนี่ยอ๋อออกอีกแล้ว ออกบ่อยอะเนี่ยออกบ่อยอะเนี่ยตอนนี้ก็โยมิจะเป็น145นะเนี่ยเพราะว่าโยมิมีแล้วใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เนี่ยมีแล้วว่ะ ออกซ้ำนะเนี่ย มูลฝึกสัตว์ก็ออกซ้ำไอเจอรี่ฝึกสัตว์ก็ออกซ้ำแบบ เป็นตัวแบบมันก็เป็นตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เถอะผมคิดว่านะ ใน900 Ruby ได้เจมืดมาโคตรคุ้มเลยครับ โคตรคุ้มเลย โอเค มาเปิดต่อนะครับ มาเปิดต่อเลยว่าจะได้อะไรเพิ่มนะ ผมคิดว่าเจมืดมันก็น่าเจมืดก็คุ้มนั่นแหละ คือพลังชิปมันน่าจะไม่ออกพร้อมกันนะ ผมคิดว่านะ มันน่าจะออกยากเกินอ่ะ น่าจะได้ยากอยู่ น่าจะได้ยากอยู่เนาะ เฮ้ย แม่มด โอ้โห เฮ้ย ผมสุ่มทุกรอบ มืดออกทุกรอบ ว้าว อุ้ย โอ้โห โอ้ของคุณธนวิทย์โคตรคุ้มเลยว่ะ แบบโคตรคุ้มจริง เดี๋ยวผมส่องตัวมืดกันนะว่ามีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวผมส่องตัวนี้ก่อนนะ มืด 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 จะรู้ว่ามีตัวนี้ ยังไม่มี ตัวนี้ก็ยังไม่มี โอ้โห คุ้มอยู่นะ ผมว่าคุ้มอยู่นะ ถึงจะไม่ได้โค้ดนี่มาก็เหอะ โอ้โห มาดูที่ของที่ไอ้ล่าสุดที่ได้มาครับ ก็เป็นมูนเซลเอมูนเนี่ยไอไม่ใช่มูนเนี่ยไอเซลลี่ตัวนี้เก่งอยู่นะ โคตรเก่งเลยครับ ใส่เกียร์ง่ายด้วย ได้ตัวนี้มาซ้ำ2ตัวนะครับ แล้วก็ได้ บาสุคุยุมิมาด้วย แล้วก็ได้ อะไรนะ เจมืด ตัวนี้ล็อกให้แล้วกันนะครับผม เจมืดน่าจะเป็นตัวที่ต้องการที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุด คือผมสุ่ม300 เอ้ยผมสุ่ม900 รูบี้ มืดออกทุกรอบ โคตรดวงผมโคตรมาเลย โอเค หลังจากนั้นก็ไปฟาร์มเอานะครับผม <laughs> โอเคเล่น PP ก่อนนะครับผม เล่น PP ก่อนจากกันเนาะ ทีนี้ก็น่าจะอยู่ต้องจะจบประมาณ เพชร1ปะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมส่องเกียร์กันนะ ผมส่องเกียร์ไอทีมอันนี้กัน ไอดีนี้กันนะ โอเค น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ ไม่ผมส่องว่าเพราะมันไม่ใช่ทีมผมแล้วผมอาจจะเล่นแบบหน่อย <laughs> โอเค รีเพื่อความชัวร์เดี๋ยวนะครับ อันนี้รีอีกรอบหนึ่งนะ รีอีกรอบหนึ่ง ทีมนี้น่าจะชนะได้ โอเค สุ่ม900 รูบี้ แต่ว่าได้แสง แต่ได้มืดทั้ง3รอบที่สุ่ม คือคุ้มแล้วนะ ถึงจะได้ตัวซ้ำมาก็เหอะ แต่ว่ามันก็แบบเป็นตัวที่แบบ คือมันก็ออกมืดอ่ะ มันก็ดีกว่าไม่ออกอะครับ ผมว่าอย่างงี้ ดีกว่าไม่ออกอะ แสงมืดออกง่าย เอ้ย มืดตัวนี้ออกง่ายนะ เพราะว่าแบบมัน rate drop มันเยอะกว่าแสงเนาะ ในนี้ถ้าได้ดิจิอ๋อ มันมีเอลซ่าอยู่แล้วนี่หว่า ดิจิกิไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ว่ะ มีเอลซ่าแล้วนี่หว่า ทีมโหดมากเลยตอนนี้ ถ้าเจมืดลงน่าจะลงแทนไอ้นั่น แทนอะไรวะ แทนดาวินชีนะ แทนดาวินชีนะ ดูทรงละ ดาวินชีน่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ ผมว่านะ น่าจะไปลงตำแหน่งอื่นไม่ได้อ่ะ ไอตัวไอเซลลี่หม้อบินอะผมว่าเอามาตั้งทีมตั้งรับได้นะ ทีมป้องกันอะ เพราะว่ามันเซลลี่ไอตัวนี้มันกันได้ไงมันเอาไว้ขู่ฝั่งตรงข้ามได้ผมว่า เพราะว่าตัวมันเก่งอะมันเอาไว้ขู่ได้อยู่แล้วเอาลองมาทีมป้องกันดูตัวบินอะ เอามาขู่ได้เพราะว่า ตัวนี้เนาะคนผมก็ไม่อยากตีเหมือนกันถ้าผมเจอผมก็ไม่ตีนะ ผมก็ไม่ค่อยตีนะ มันทั้งถึกทั้งแรงทั้งตีป้อมแรงอะไรอย่างนี้มันก็ไม่อยากตีกันครับ โอเคตาแรกชนะไปครับขอเล่นสัก3ตานะขอเล่นสัก3ตาแล้วกันนะครับผมโอเค เมลิโอดัสผมลองเล่นได้ไหมมีธาตุไฟใช่ไหม โอเคมา เมลิโอดัส เจอกับเมลิโอดัสนะครับผม โอเคโอเค คุ้มคุ้มเลย คุ้มคุ้มเลยครับจอดนี้ คุ้มจริงนะผมว่าโคตรคุ้มเลยแหละ คือได้ไอ้นี่มาคุ้มจริงคุ้มจริง ได้เจมมืดมาแล้วคือแบบผมเปิดให้ได้ตัวที่ต้องการในเจมมืดแล้วอ่ะแล้วก็มันยังมันได้แบบ ยังได้ไอ้นี่แถมอีกอ่ะ ถ้าคนที่พนันชิปออกมาอีกโอ้โหโคตรจะสวยอ่ะผมบอกเลย โคตรจะสวยเลยแหละนะ ผมดัดแม่งโคตรแบกเลยว่ะ ดัดแม่งแบกจริง โอ้โห เมรัดเอ้ยอย่าเก่งเกินลูกเอ้ย เมรัดมันก็เก่งเกินนะบางทีอ่ะ มันก็เก่งเกินไปไหมอ่ะ ใครมีดัดแม่งก็โชคดีสุดๆแล้วแหละ ตัวเก่งชิบหายเลย <laughs> ตัวเก่งจริงตัวมันเก่งจริงครับ ตัวเขาน่าจะเก่งมากเลยแหละ โอเคโอเค ตึ๊บต้องอยากชนะปะเนี่ยโอเคผมเล่นตอนนี้ก็พอแล้วรู้สึกมันยื้อนานละ สำหรับในการวันนี้ก็ถือว่าผมว่า ID ของคุณธนวิทย์ไม่เกลือนะครับมาผมมองว่าไม่เกลือนะ คือของคิโตจัง 1,200 มันยังทรงๆแบบ จะดีก็ไม่ดีจะเลว <laughs> ไม่ใช่คำว่าเลวเลยจะไม่แย่ก็ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นมันทรงๆอ่ะไอ้นี่คือมันคุ้มอ่ะ เพราะมันสุ่มแค่900รูบี้แล้วมันได้อ่ะเนาะ อ่าฮะ ได้มาค่อนข้างที่จะคุ้มเลยแหละนะครับผมโอเค อือฮึ ดูชาย โอ้คลิปปกผมจะทำไงวะเนี่ย ผมจะทำปกคลิปไงดีวะเนี่ย ยากอยู่นะ ยากอยู่นะยากอยู่นะ โอ้โหดัดแม่งแบกจังวะ เอ้ย ดัดเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่ใช่นะสักทีวะ ผมขอโทษนะครับวันที่วันเสาร์ผมไม่ stream เพราะว่าผมมีธุระด่วนจริงๆครับผมขอโทษจริงๆนะผมลืมชี้แจงตรงนี้เลย ธุระด่วนจริงๆครับไม่ได้ stream เลยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ stream มันไม่ว่างด้วยแหละ โอเคสำหรับวันนี้เปิดใน900 Ruby ก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับ ในการไอเนี่ยที่ได้เจมเมอร์ได้ เซลลี่หม้อต้มหม้อต้มอ่ะหม้อบินน่ะนะครับผม ถือว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่อยากส่งให้ผมมาเปิด ND ก็ส่งทางเพจผมได้นะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับผม